กิจกรรม เจ็ด เมษายนเป็นต้นไปครับ งานวัดรางวัลเพียบกลับมาแล้วครับผม และบอกตรงๆนะว่าเขาแจกของถาวรแบบถึงใจจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นถาวรครับ แฟชั่น เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี นะฮะ เป็นของโปลีกนั่นเอง แล้วก็มีหัวบาวันครับทุกคน มีผ้าปิดปากสีดำนะฮะ มีตาสายฟ้าครับ มีชุดครับผม โอ้โห รองเท้าคาร์บอนนะฮะคือแจกถาวรไปเลยครับน้องๆ แล้วก็มีของรางวัลอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่แจกถาวรในวันนี้ฮะ รายละเอียดและกิจกรรมทั้งหมดจะเป็นยังไงครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ Subscribe ไว้ แล้วก็ intro เลยครับ
ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ ยู ไอ ดี ในเกมราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ไอ ดี สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ
กิจกรรมใหม่ฮะทุกคนวันนี้เป็นต้นไปครับ ห้าถึงยี่สิบแปด เมษายน กางเกงปีกนกแดง กลับมาพังอาจอีกแล้ว โอ้โห เป็นไงฮะ อุ้ยแต่รู้สึกว่าเหมือนพี่ยังไม่ไม่มีกางเกงปีกนกแดงของผู้หญิงนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสุ่มสักหน่อยละกันนะครับ ก็กิจกรรมนี้เข้ามาในรูปแบบกิจกรรมหอคอย token tower นะครับ ที่จะให้เรานะฮะทำการสุ่มแล้วได้รับโทเค็นหอคอย tower เพื่อที่จะเอาไปแลกรับของรางวัลนั่นเอง ส่วนใครที่ดวงดีเนี่ยอาจจะได้ของถาวรไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาโทเค็นไปแลกก็ได้ หรือใครที่ดวงซวยแบบพี่เนี่ยนะ ก็ต้องใช้ โทเค็นในการแลกนะครับนะ ส่วนใครที่ดวงดีก็สุ่มปุ๊บอาจจะได้ปั๊บเลยนะครับผม ใครดวงซวยดวงดีก็ไม่สำคัญเท่าเพชรมีหรือไม่มีนะครับผมนะ เออ ใครไม่รู้จะเติมเพชรร้านไหนก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ร้านลุงแว่นนะฮะ รับเติมเพชรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ เปิดตั้งแต่เช้าเลย ตื่นปุ๊บก็เติมให้ปั๊บเลยนะครับผมนะ กดเองเติมเองทุก ไอ ดี นะครับน้องๆ ใครที่สนใจใช้บริการร้านลุงแว่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้พี่ยังไม่ได้แจกของนะทุกคน เพราะว่าของฟรีในเกมก็ค่อนข้างเยอะนะครับน้องๆ ก็ไปเล่นกิจกรรมกันก่อนเนาะแล้วก็วันที่ หกถึงสิบเจ็ด เมษายนครับ นี่แฟชั่นเหมียว วาย ทู เค สำหรับแฟชั่นชุดผู้ชายก็มาแล้วนะครับน้องๆ เหลือชุดผู้หญิง แต่จริงๆแล้วเนี่ยแฟชั่นชุดนี้เนี่ยมันใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับนะเผื่อใครที่ถามหาชุดผู้หญิงละพี่ มันใส่ได้ทั้งชายหญิงน้อง เดี๋ยวอนาคตนะครับผม Free Fire เนี่ยก็จะทำชุดที่แบบใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงออกมาพร้อมกันนะฮะ แล้วก็มี skin รถกระบะเหมียวซิ่งครับ โอ้โห มีไอซ์วอลด้วยนะครับน้องน่ารักมากๆนะครับน้องๆอยู่ในตู้สุ่มแปดทีการันตีถาวรนั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้สุ่มหรือว่าไม่รู้จะเติมเพชรร้านไหนนะครับพี่แนะนำเติมเพชรร้านลุงแว่นได้นะครับสะดวกปลอดภัยรวดเร็วแน่นอนฮะลิงก์เติมเพชรอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะเติมเองกดเองทุก ไอ ดี นะครับแล้วก็เจ็ดเมษายนถึงสามพฤษภาคมนะคลังแสงอาวุธหมุนครบร้อยทีการันตีโทเค็น เอฟ เอฟ หรือว่าการันตีปืนถาวรก็ได้นะเขาเรียกว่าสุ่มร้อยได้โทเค็นหรือปืนอะไรประมาณเนี้ยนะครับอืมก็มีโอกาสได้รับปืนหรือโทเค็น นี่ฮะก็จะมี skin ปืนลูกซองกอซ่า เอ็ม พี ห้า ฟาร์มัส ยู เอ็ม พี นะก็เป็นของ Evo นะหมุนครบร้อยครั้งการันตีมาพร้อมโทเค็น เอฟ เอฟ นะฮะก็ออกง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะหนึ่งครั้งสิบห้าเพชรสิบครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนี่เห็นไหม นี่ครับก็เป็นพวกหินอัพนะครับแล้วก็ตู้สุ่มหินอัพนี่ Evo กลางจุกใจโทเค็น Evo เลยเนี่ยฮะ คือแบบว่า จุกจุกฮะหนึ่งสี่ห้าศูนย์คือสุ่มครั้งเดียวเนี่ยมีโอกาสอัพเลเวลปืนได้เลยนะครับเจ็ดถึงสิบสอง เมษายนเท่านั้นนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันเนาะและกิจกรรมต่อมาครับทุกคนสายฟรีห้ามพลาดครับกด Subscribe ไว้กดติดตามพี่ไว้นะครับน้องๆถ้าไม่อยากพลาดของฟรีจากช่อง YouTube KTC GAMER ไม่หยุดนะปีนี้เนี่ยพี่หวังว่าจะมีผู้ติดตามถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนสักทีนะครับนะเจ็ดเมษายนรับชุด Blue Butter ฟรีและรางวัลอื่นอีกเพียบเลยนะฮะกิจกรรมแรกนะครับผมจะเริ่มวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบหก เมษายนจุดยาววันสงกรานต์นี้ถ้าไม่รู้จะทำอะไรเข้า Free Fire login รับฟรีบัตรเปลี่ยนชื่อถาวรมีทองให้ด้วยเก้าเก้าเก้าตั๋วโกรอยัลห้าใบตั๋วอะไรมอรอยัลห้าใบ login มาเลยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกถ้าไม่รู้จะทำอะไรเข้าเกมเล่น Free Fire ครับแจกของถาวรเพียบเลยฮะแล้วก็รางวัลดีจัดงานวัด Free Fire กิจกรรมนี้สามารถรับได้ทุกๆคนเลยนะครับผมนี่เป็นกล่องสุ่มหัวบาวันนะครับแล้วก็มีรองเท้าคาร์บอนสปีดแฟชั่นนับนักแข่งนะครับนี่เอาเป็นว่าเซ็ตนักแข่งเลยอ่ะเออแล้วก็มีชุด เอฟ เอฟ ซี The Pro แล้วผมหรือว่าชุดอ่า Free Fire Pro แบบชุดนักแข่งแบบตัวตึงตัวเต็งงานวัดอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาทำภารกิจได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนแปดเมษายนเก้าเมษายนสิบเมษายนและสิบเอ็ดเมษายนตั้งแต่ วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดเมษายนเวลาตีสามห้าสิบเก้านาทีของวันที่สิบสองกิจกรรมนี้รับได้ทุกคนเพียงแค่ทำภารกิจลงไปเล่นเกมให้ครบหกสิบนาทีและก็ล็อกอินเข้ามาในเกมแล้วก็เล่นกับเพื่อนสามเกมแล้วก็ Booyah หนึ่งครั้งรับฟรีไปเลยถาวรแต่ต้องไปสุ่มเอานะครับน้องๆ <laughs> ไม่คิดเลยว่า GM จะจะกล้าแจกนะครับน้องๆก็คือแบบใส่สุดเลยอ่ะเออใครดวงดีสุ่มได้หัวบาวันก็ยินดีด้วยนะครับน้องๆใครดวงไม่ดีก็ดวงซวยก็ ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าใครสุ่มได้อะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ก็ได้ใต้คลิปนี้นะพี่เราอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับน้องๆเปิดกล่องแล้วสุ่มได้อะไรก็คอมเมนต์บอกพี่แล้วกันเนาะเออช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมแจกเพชรพี่ก็ยังไม่ค่อยได้แจกนะครับเพราะว่าของแจกฟรีในเกมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนะแล้วก็จะมีการแจกทองด้วยนะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับเล่นทุกวันรับทุกวัน สองพันห้าร้อย ทองนะครับไปเล่นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะครับทุกคนเล่นแมตช์หนึ่งหนึ่งครบยี่สิบเกมนี่แมปนี้นะครับในโหมดครับแลนนะชื่อว่าวัดกันเปล่านะเล่นยี่สิบเกมนะครับรับฟรีทอง สองพันห้าร้อย ทองนะในแมปหนึ่งหนึ่งนะนี่เห็นไหมชื่อแมปว่าวัดกันเปล่าตรงนี้ก็เข้ามาเล่นได้นะครับเล่นทุกวันรับทุกวันวันละ สองพันห้าร้อย ทองเล่นครบยี่สิบเกมนะรับไปเลยนะครับเห็นไหมเออตั้งแต่ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเลยนะทุกคน ก็แจกของฟรีถาวรนะครับมีทองให้ด้วยเอาไปปั๊มทองกันเห็นไหม นะแล้วก็ของฟรีสุดพิเศษอย่างสุดท้ายครับวันเดียวเท่านั้นนะครับเจ็ดแปด ฟรีชุด Blue Master นะครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นเพียงแค่ทำภารกิจลงไปเล่นเกมกับเพื่อนให้ครบหนึ่งเกม ย้ำว่าหนึ่งเกมเล่นอะไรก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องแล้วก็โหมดทั่วไปเอ้ยขออภัยยกเว้นโหมดสร้างห้องแล้วก็โหมดโซนฟรีสไตล์ไม่สามารถรับได้นะครับต้องไปเล่นพวกหมาป่าเดียวดาย สี่ วี สี่ อะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายกว่าเล่นปกตินะครับเล่น rank เล่นโหมดทั่วไปเงี้ยมันนานเล่นหมาป่าเดียวดายเลยแป๊บๆจบได้เลยนะฮะสามารถทำภารกิจกันได้นะผม Deep Aqua นั่นเองนะครับเผื่อใครที่อยากจะได้รับแฟชั่นชุดนี้ฟรีๆเออต้องขอบอกกันนะครับว่าแฟชั่นชุดนี้เนี่ย อ่าพี่อะไรนะพี่หัวฟ้านะครับนะ ใครรู้ว่าพี่หัวฟ้าคือใครก็คอมเมนต์บอกพี่แล้วกันนะพี่หัวฟ้าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับน้องๆเออโคตรตื่นเต้นนะครับซึ่งพี่ก็เป็น เอฟ ซี พี่เขาเหมือนกันนะครับเนอะใครที่เป็น เอฟ ซี พี่หัวฟ้าๆนะครับไม่บอกแล้วกันว่าใครเนาะอยากรู้ว่าคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมนะนะแจกของฟรีเรียบร้อยแล้วไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับกดติดตามไว้ถ้าคุณไม่อยากพลาดของฟรีจากช่อง YouTube KTC GAMER วิจุดครับ